สวัสดีครับผม Tanum Channel ครับผมเนาะ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับเนาะว่าการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเนาะระหว่างนอนราบกับพื้นแบบนี้นะครับกับ ให้มันตั้งฉากประมาณสัก 13-15 องศานะครับ มาดูกันนะครับว่า ระหว่างวางแบบนี้กับวางตั้งองศานะครับมันจะ วิธีไหนนะครับมันจะได้แรงดันนะครับเยอะกว่ากันนะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วิธีที่1นะครับผมจะวางแผงโซลาร์เซลล์นะครับ120 วัตต์แผงแตกผมแบบนี้นะ วางราบกับพื้นอย่างนี้นะครับราบกับแนวนอน อย่างนี้เลยนะครับเวลานี้ก็เป็นเวลา บ่าย2 โมงนะครับแดดกำลังจ้าเลยนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแรงดันมันจะได้เท่าไหร่นะครับวิธีแรกนะครับวางกับพื้นอย่างนี้เลยแนวระนาบอย่างนี้เลยนะครับ พื้นดินอย่างนี้เลยนะอ่ะไปดูกันครับผม มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วิธีแรกนะครับวางกับพื้นนะครับเป็นแนวนอนเลยนะครับไม่ได้ตั้ง ขึ้น 13-15 องศานะ มาดูกันนะครับว่าแรงดันมันจะได้เท่าไหร่นะครับ สังเกตที่ หน้าจอมัลติมิเตอร์นะครับ เวลานี้เป็นเวลาบ่าย2 โมงนะ ได้ 22.14 นะครับ 1413 นะนี่นะครับได้ 22 โวลต์เลยนะแผงแตกผมนะ แผงแตกๆผมนะครับนี่นะ นี่นะครับ แดดกำลังจ้าเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนาะอีกวิธีหนึ่งนะครับจะวางตั้งในลักษณะเฉียงนะครับ 13-15 องศานะครับมาดูกันนะว่ามันจะได้มากกว่า 22 โวลต์หรือไม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นะครับวิธีที่2นะครับวางในลักษณะประมาณนี้นะครับวางเฉียงประมาณนี้นะ นี่นะครับผมเนาะเป็นวิธีที่2นะครับมันอาจองศามันอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับเนาะแต่ก็น่าจะได้อยู่นะครับ วางเฉียงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าแรงดันมันจะเพิ่มขึ้นไหมจาก 22 โวลต์นะ ไปดูที่โต๊ะกันครับ มา อันนี้คือเป็นวิธีที่2นะครับ เป็นวางในลักษณะ ตั้งฉากนะครับตั้งเอียงประมาณ 13-15 องศานะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแรงดันมันจะเพิ่มจาก 22 โวลต์ไหมเมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะครับ22 โวลต์นะครับ22 โวลต์นะได้เท่าเดิมนะครับประมาณเท่าเดิมนะ 22 โวลต์จุด17นะครับนี่นะครับ1617ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือวาง วางแผงโซลาร์เซลล์ในลักษณะที่ตั้งฉากไอ้ตั้งเอียงนะครับ ประมาณ 13-15 องศานะ ก็โวลต์ก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับ ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมเนาะ นี่นะครับผมเนาะมันอาจจะเป็นที่แผงผมด้วยนะครับ หรืออาจจะเป็นที่ แสงแดดด้วยนะครับผมเนาะ แต่ว่าวางในลักษณะ ตามทฤษฎีนะครับ เขาบอกให้วางประมาณ 13-15 องศานะครับ ไฟมันถึงจะแรงดันมันถึงจะวิ่งดีนะครับ มันถึงจะมาดีนะครับ แต่ว่าผมก็วางลักษณะในสองลักษณะนะครับ หนึ่งคือวางในลักษณะนอนราบนะครับ วางแผงราบกับพื้นเลยนะครับ มันก็จะได้ประมาณ22โวลต์นะ22โวลต์กว่าๆนะครับ แล้วก็มาวิธีที่2นะครับ ตัวนี้นะ วางในลักษณะ13ถึง15 องศานะ เอียงนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ22เหมือนกันนะ22โวลต์นะครับจุด19นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือโวลต์ลอยนะ อันนี้จะเป็นโวลต์ลอยนะครับผมนะ นะครับ จะสังเกตเห็นว่า 2 วิธีนะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับผมเนาะ หรือเพื่อนๆมีข้อคิดอะไรนะครับ หรือมี อะไรที่ผมข้ามไปหรือผมทำผิดขั้นตอนยังไงก็คอมเมนต์มา บอกด้วยนะครับผมเนาะอยากให้ผม ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะสำหรับคลิปนี้ก็มาทดลองให้ดูเฉยๆนะระหว่างวางแผงโซลาร์เซลล์ราบกับพื้นนะครับ กับวาง13ถึง15 องศาเนี่ยนะครับ แรงดันตัวไหนมันจะมาดีกว่ากันนะ ก็ปรากฏว่านะครับ แรงดันก็มาเท่าๆกันนะครับ ผมเนาะก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ผมเนาะ อ่ะฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Tanum ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับผม อ่ะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ